นี่ที่ผมเห็นมันหนอนนะ แล้วมันก็นอนกรนแบบคอกแคกคอกแคกด้วยอะ เอาเป็นว่าขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ petsitting ครับ เรื่องราวของเรานะครับที่ต้องไปอยู่ดูแลสัตว์เลี้ยงให้บ้านของเพื่อนตอนที่เขาไม่อยู่ช่วงสุดสัปดาห์ เพื่อนนะครับเรียกสัตว์เลี้ยงของเขาว่าหมา แต่พอมาเจอจริงๆมันกลับดูไม่ใช่หมา เป็นสัตว์สักอย่างที่ดูเหมือนหนอนตัวใหญ่แม้แต่เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ถูกเรียกว่าหมาเอง มันก็ไม่ได้ชอบชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้ เราต้องดูแลเขาให้ดี แล้วหวังว่าในท้ายที่สุดนั้นเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันจะปรานีเรา และนี่คือ petsitting ครับทุกคน เกมมันเขียนอยู่ 2-3 บรรทัด ผมก็มาเลย โอ้โทรศัพท์ยุคก่อน ขอบคุณที่มาดูแลหมาให้ในสุดสัปดาห์นี้นะ มีรายการที่ต้องทำแปะอยู่บนตู้เย็นนะแล้วก็ฝากทักทายเจ้าหมานั้นด้วย ถ้าก็อยากทำอาหารเย็นแล้วก็ฉันมีเตรียมวัตถุดิบไว้ เอาไปลองทำได้เลย โอ้โอ้อ้อ เกมเริ่มตรงนี้ บ้านที่ดูโล่งๆ โปร่งๆ สบายๆ และเจ้าหมานั่น <laughs> มองไกลๆก็เหมือนหมาอยู่นะเหมือนหมาแก่ๆที่นอนเหนื่อยอยู่อะแต่แบบขออนุญาตแล้วออกไปตอนนี้ทันไหมไม่ได้ครับ เพื่อนเรียกว่าเจ้าหมา แต่หมาบ้าอะไรมีมากกว่าสี่ขา งงจิตงงใจ อันนี้คือทำไมประตูมันเดินเชื่อมได้เหรอครับ เดินสำรวจบ้านก่อนนะครับ ก่อนไปดูไอ้หมานั่น โอ้ ห้องน้ำเชื่อมกับห้องครัวเหรอ แต่ว่าห้องน้ำมันออกแบบมาย้ายใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับนะ มีอ่างอาบน้ำแบบนี้ไม่สามารถยืน shower ได้ทำได้แค่ bath อย่างเดียว และตรงนี้ก็เชื่อมทางนี้ บ้านค่อนข้างเป็นสี่เหลี่ยมกล่องๆง่ายๆเลยครับ ทีวีโซฟา หม้อต้มสปาเกตตี้ แล้วก็เจ้าหมาแสนดีที่ดู และคือกูควรจะรู้สึกยังไงดี ผมก็ไม่ได้ enjoy กับการเห็นแมลงนะครับ แล้วเจ้านี่มันก็เหมือนหนอนตัวใหญ่ซึ่งมันอยู่กึ่งกลางระหว่างแมลงกับยังไม่ได้เป็นแมลง ผมเรียกไม่ถูกอะภารกิจก็คือทำข้าวเย็นพาหมาไปอาบน้ำเอาหมาเข้านอนไปนอนบนโซฟา <laughs> ทรงเหมือนแบบกูว่ากูโดน เอาเป็นว่าแล้วผมจะทำข้าวเย็นยังไงได้ เขาบอกเขามีวัตถุดิบเตรียมไว้ มันมีจุดเหมือนกับว่า อ๋อ ถ้าเกิด cursor มันซูมจากเล็กขึ้นใหญ่แสดงว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างใน อันนี้คือ อะไรอะแล้วคือกูนั่งยองไม่ได้ด้วยเหรอ กด E คลิกซ้ายกด E คลิกซ้ายกด E คลิกขวานั่งยอง How มึงหยิบยังไงนี่ อ๋อ ต้องมาทักทายไอหมาก่อน น้องโคตรน่ารักเลยครับทุกคน น้องหันมาเหมือนแมวครับ ที่ยังไม่เชื่องครับ ก่อนจะให้ขนมแมวเลียน้องก็จะขู่ฟ้อฟ้อ เพียงแต่ไอ้นี่มันความน่ารักมันติดลบครับ มันไม่เหมือนแมวเฉยๆโอเค ทักทายเรียบร้อยก็ อ๋อ นี่ไงหยิบได้ละ หยิบแล้วก็ยังไงต่อ แล้วก็เอาใส่หม้อป่ะ ให้ผมหยิบแล้วทำอะไรต่อ หยิบแล้วทักทายน้องอีกรอบป่ะ แม่งเอ้ย น่ารักซะด้วย make dinner มีไอ้นี่ มีไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ โอเคครับ ผมทำดินเนอร์อย่างไรอะ How to make dinner เอ หรือว่าต้องวางของตรงเขาอ๋อนี่ไง นี่คือทั้งหมด แล้วก็เอาของใส่หม้อ อ๋อ ให้ลากใส่เหรอ เนื้อใส่หม้อ แครอทใส่หม้อ แค่ ใจเย็นไอ้น้อง พี่ก็ไม่ได้น่ากินขนาดนั้น แย่แล้วครับทุกคน แล้วคือกูใส่ทั้งกระโปรง ใส่ทั้งหม้อแล้วอันนี้คืออะไรผมใส่อะไรเข้าไปอ่ะมันถ่านก้อนใหญ่ๆมากกว่านะ เริ่มทำอาหาร เว้ยไปนู่นแล้ว มันไม่ใช่หมา มันคืออะไรก็ไม่รู้มองไงให้น่ารักอ่ะ มีใครมองว่ามันน่ารักป่ะ มันบิ้งไปบิ้งมาตัวมันยาวยาวเท่าหมอนข้างอ่ะหมอนข้างน่าจะยาวสักเมตรกว่าได้อ่ะ ตัวเหมือนแบบถ้ามันยืนตรงๆมาคงเหมือนแบบเด็กตัวสูงสักประมาณ150ป่ะ แล้วคงต้องนั่งกินด้วยกันใช่ไหม มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวหรอกเพียงแต่ว่าหน้าตามึงน่ากลัวเกิน แล้วมึงกับกูต้องกินหม้อเดียวกันเหรอ อุ้มหมาเหรอ แล้วแบบ pick up dog นะ มึงเป็น dog ทรงไหนอ่ะ เฮ้ยมึงกินเสร็จยังกูก็ไม่กล้าอุ้มมึงตอนเดียวมึงหันมาฉกคอกูอุ้มหมา มึงการเคลื่อนไหวมึง so realistic มากๆ oh shit การเคลื่อนไหวแบบสมจริง ไม่ว่ากูจะเปิด Discovery หรือว่า National Geography ก็ไม่เคยเห็นการเคลื่อนไหวของหนอนที่น่ารักขนาดนี้มันก็ เย้ๆทำไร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  นึกว่ามันจะฝังไปในอกกูแล้ว จังหวะนี้ต้องรีบกดน้ำฆ่ามาแล้วทุกคน น่ากลัวเกินไปหรือเปล่า ใส่แชมพู ใส่ครีมนวด มึงมีผมจากเส้นเหรอ แปลงไอหมา กูต้องแปลงมันเหรอ Tuck into bed หมายถึงอะไรอ่ะเอามันห่มผ้าเหรอหรือว่าเราลงไปนอนด้วยคืออะไรอ่ะอ๋อห่มผ้า แม่งนอนดี ที่ผมบอกอ่ะตัวมันพอๆกับเด็กตัวโตๆคนหนึ่งเลยนะ แต่มันไม่ได้น่ารักเหมือนเด็กไง กูไม่กล้าละสายตาแม่งด้วย โอเค และจากที่เหลือก็คือ นอนตรงโซฟากูว่าจังหวะนั้นแหละครับทุกคน สว่างจ้าแดดดียังน่ากลัวขนาดนี้ตอนมืดมืดแสงไม่มีน่ากลัวขนาดไหนกูอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ยขังแม่งไว้ได้ไหมนะออกตอนนี้ทันไหมอ่ะ แม่งมีหันมากัดท้องกูด้วยโคตรน่ากลัว สลีป อะไร เสียงมันยังกลอยู่เลยอะ อะไรอะ เฮ้ยไม่ชอบเลยอะ อุ้ยขาแม่งเยอะมากมันเป็นสายพันธุ์ไหนกูเพิ่งรู้ว่าขามึงเยอะได้ขนาดนี้ดูอาการไอหมา เฮ้ยเสียงเหมือนคนโทรเข้า เวลาเปิดลำโพง ไงเป็นไงบ้างหมาเป็นไง ทุกอย่างโอเคหรือเปล่า โทรหาเพื่อนนะถ้ามันบอกว่าหมากูไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะเรียบร้อยเลยนะ ไอหมานะมันกัดฉันก่อนหน้านี้ฉันเลยเอามันมานอนในเตียงฉันควรทำไงต่อดี โอ้ยแม่งปิดประตูปุ๊บโทรมาปั๊บเลยอะข้อความเข้า ใช่ปกติเขาก็กัดฉันอย่างนั้นเหมือนกันแหละแต่อย่าห่วงไปบางทีเขาอาจจะแค่ฝันร้ายก็เลยต้องการยานอนหลับฉันว่าฉันน่าจะมียานอนหลับอยู่ในห้องครัวนะ ตรงไหนอะ ไม่ชอบเลยอะ ยานอนหลับฝันหวานของหนอน มันเป็นยานอนหลับรสองุ่นกับสตรอเบอรี่ หลับฝันดีฝันหวานเวอร์มันอารมณ์ประมาณหนอนหรือไส้เดือนผมจำไม่ได้แต่ประมาณทรงนั้นนะครับ เอายานอนหลับยัดใส่ ฉันนอนไม่หลับเหมือนกันมึงอย่าเอายาเข้าปากนะ ยาของหนอนนั่นคือยาของหนอนไม่ใช่ยาของคน จะต้องวางคืนที่เดิมเหรอ ทำไงอะยาและยาอยู่ในมือทำยังไงอะ ฉันต้องทำอะไรต่อ นอน อันนี้สยองจริงนะครับทุกคน ผมจะโดนแม่งอมทั้งหัวสิ แม่งเลื้อยไปแล้ว อย่าเกาะหน้ากูก็พออย่าขึ้นมาอยู่โคลสอัพรับไม่ได้
มนุษย์ นายดูดีนี่ฉันต้องการให้นายช่วยฉันเกลียดที่นี่ ฉันอยากจะหนีออกไป นายจะช่วยฉันไหมแต่ฉันก็ต้องการ 2-3 อย่างจากนาย ฉันต้องการโทรศัพท์ของนายและฉันต้องการยานอนหลับของฉันเดี๋ยวก่อนนะ นี่นายกินยานอนหลับของฉันงั้นเหรออะไร แกทำอย่างนั้นไปทำไม และฉันก็ต้องการแชมพูกับครีมนวดด้วยช่วยฉันจัดของที ฉันจะออกไปในตอนเช้าและก็อีกอย่างฉันขอโทษที่กัดนายด้วยแล้วเจอกันในตอนเช้า อย่างน้อย
ไม่ใช่สิ <laughs> อย่างน้อยมันก็เป็นคนดีนะ หรือเปล่า แล้วคุณไม่ได้ช่วยจัด เอ้า หวัดดีเอหมา โอเคงั้นก็ อย่านอนหลับ อย่างน้อยนายคงเป็นหมาที่ดีแล้วมั้งนะ ยานอนหลับแชมพูครีมนวด ได้เป่าผมไหมไม่เอาเนาะ น่าจะแค่นั้นป่ะ
และฉันก็อยากจะยืมโทรศัพท์นายด้วย ขอบใจ
กูกลับไปนอนดีกว่า จบเถอะ พอละ หยุดเสียที ฉันควรจะเอา ไอ้ของที่เหลือตรงโต๊ะนั่นไปใส่ตู้เย็น ทำไมอ่ะ ปล่อยมันไปแล้วก็จบแล้วป่ะ ยังจะเอาอะไรอีก ฉันจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงดีนะ อะไรข้างนอกอะ ดูข้างนอก อ๋อ UFO มารับป่ะ อ๋อ น้อยกับกระเป๋ากำลังโดนดูดขึ้นไปเหรอ petsitting สร้างโดยกูส แล้วก็โดนดูดขึ้นไปอย่างนั้นเลยนะ มันคือเอเลี่ยน ที่ตื่นรู้แต่ถูกเลี้ยงแบบหมา แต่ก็เห็นว่าเราเหมือนจะเป็นคนดี ยังไงต่อ อ๋อเฟด แม่งไปแล้วกูโดนเพื่อนกูยิงไหมเนี่ย เกมแม่งสั้นๆตรงๆเส้นตรงสุดๆแต่สยองสุดๆไปเลยใครจะไปคิดว่าแค่เปลี่ยนหมาเป็นบางสิ่งที่ไม่ใช่หมามันสยองขนาดเนี้ยคุณคิดว่าถ้าแมลงสาบตัวแม่งใหญ่สัก100 เท่ามันสยองขนาดไหนอ่ะแค่เจอหนอนตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ชี้ไปแล้วเนื้อหาก็ไม่รู้ว่าคือยังไงแต่ที่แน่ความสยองเอาไปแบบเต็มที่เลยแค่มีหนอนมาโอ้โอ้ยโอ้โอ้ยตรงจอแค่นี้ก็หลอนแล้วครับแล้วแม่งมีการมากัดกูด้วยนึกว่ามันจะฝังเข้าอกกูแล้วฝังไข่แล้วสักพักนึงก็จะออกปากโชคดีที่มันแค่กัดแบบขบๆด้วยความรักนะครับนะเอาเป็นว่าแล้วนี่คือ petsitting ครับทุกคนเกมสยองสั้นๆที่ว่ากันตามตรงนั้นน่ากลัวเชี่ย เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมคอมเมนต์ถ้าอยากพูดคุยสวัสดีสวัสดีแล้วไว้เจอกันครับ